ข้าวมาแล้วครับข้าวมาแล้ว ห้องซ้อมติดติดเหมือนจะติดลิควิดมั้ง ติดกับลิควิดครับแต่ไม่แน่ใจว่าห้องข้างๆเป็นใครนะแต่ห้องซ้อมมันติดกับลิควิดครับ ผีอืมผีไปอีกผีเออเออเออสแปมกันเข้าไปผี แชร์โคตรปั่นรออะไรอะครับแหมเห็นผมกลัวหน่อยนะปั่นผมบ่อยนะ ถ้าเธอเป็นผีผมไม่กลัวผีหลอกหรอกครับ กลัวอย่างเดียวคือไม่มีเธอก่อนมากกว่าอ่ะโถ่ เสี่ยวเกิน ได้อยู่กินข้าวไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นข้าวป่ะเฮ้ยเหี้ยเกือบหกแป๊บนึงนี่ครับข้าวเป็นเส้นสปาเกตตี้มั้งแล้วก็มีไก่แล้วก็มี อะไรต่างๆอะไรพวกเนี้ย ผมต้องมากินตรงนี้นะเพราะนี้เป็นพื้นที่ที่เน็ตเร็วที่สุดในในห้องผม เฟี้ยวเสี่ยวเอ้าเสี่ยวอีก กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่เหรอ stream ไม่ได้เลยเหรอพี่ stream ไม่ได้ครับ stream ได้แค่ในห้องเท่านั้นครับ stream แบบในห้องซ้อมไม่ได้เลยครับ stream ในคอมห้องซ้อมก็ไม่ได้ นึกออกใช่ไหม เสียงไม่เข้าเหรอครับห้องซ้อมใกล้กันไม่ไม่น่าเข้านะคือห้องซ้อมอ่ะนึกออกปะ ห้องซ้อมแม่งติดติดติดกันอย่างเงี้ยติดกันอย่างเงี้ยติดกันอ่ะแบบเป็นทางยาวแล้วติดกันแบบซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาสิบหกทีมอ่ะห้องซ้อมอยู่ตรงนั้นอ่ะคือถ้าซ้อมกันแล้วแบบใครมีอารมณ์กันก็นัดออกมาต่อยกันได้ถ้าอยากต่อยกัน ผมเจอแล้วสกรีมไอ้ที่ตัวโคตรใหญ่ ผมเจอคนชื่อลีฟด้วย ไม่ใช่ลีฟ fullsense นะลีฟลีฟคาวนายนะ ที่เขาเดินแบบเดินแบบผมเดินไปกับพี่ตาลที่เดินไปดูห้องเพราะว่าผมแบบเป็นเด็กที่ เหมือนเป็นเด็กได้ของเล่นนะผมกับพี่ตาลอยู่ห้องใกล้กันใช่ปะแล้วห้องซ้อมมันสึกอยู่ใกล้ๆผมไงพอเขาบอกว่าห้องซ้อมได้แล้วผมแบบตื่นมาไม่อาบน้ำไม่ทำอะไรนะผมเปิดประตูมา ผมก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปดูห้องซ้อมดีกว่าเดี๋ยวผมไปดูผมเปิดประตูมาผมนึกว่าผมจะออกมาคนเดียวหันไปทางซ้าย Hello John John Olsen John Olsen เปิดมาพร้อมกันเฮ้ยไปเร็วไปเร็วเร็วเร็วแบบเหมือนเด็กแบบได้ของเล่นอะแล้วก็เดินไปด้วยกันทีมเป็นผมเป็นสองคนแรกอะที่เข้าไปดูห้องซ้อมอะแล้วก็ค่อยกลับออกมาอาบน้ำกินข้าวอะไรพวกนี้ไม่พอเดินกลับมาตอนระหว่างเดินกลับมาครับ ไอลีฟไอคนชื่อลีฟอะลีฟกับเซปป้ามั้งทีมคาวนายอะเดินมาอย่างนี้เลยครับอือหือทรงแบบพี่เสกพี่เสกโซโลเลยอะโลโซอะเดินแบบเดินมาเลยนิ่งมากหน้านิ่งมากมีเหลือบตามองนิดนึงด้วยโอ้โห แม่ ผมแบบโคตรนึกในใจไอ้ที่นี่มันแอคเหี้ยนักหนารู้ต่อยแม่งเลยแต่ว่า แต่ว่า หลังจากที่ผมนึกตรงนั้นใช่ป่ะปากผมก็พูดไปว่า hello man hello yeah hello อุ้ยเหี้ยน้ำหกเลย ผมก็พูดว่า hello แค่นั้นพอถึงใจมันไส้มันแค่ไหนแต่ปากผมก็บอกว่า hello hello มันก็ hello กลับมามันยิ้มมันยิ้มกลับมาไอ้คน ไอ้อีกคนหนึ่งที่เดินตามอ่ะเนี่ยอืมเพราะว่าผมดูจากตัวมันแล้ว ไม่น่าจะไหวนะ สู้มันไม่ไหวหรอก ไม่น่าจะสู้มันไหว แต่ถ้าเดินมากับพี่บัสนะไม่แน่นะผมบอกให้เดินมากับพี่บัสอะ ได้มีมวยอยู่มีมวยอยู่ ได้มีมวยอยู่บอกให้ถ้าเจอเดินมากับพี่บัสอะมันไม่น่าจะมันไม่น่าจะ กล้ากับผมว่ะ ลำทำฟอร์มว่ะ อะไรวะเท่าไอ้บัสเปล่าเออก็ตัวประมาณที่บัสเลยอะแต่มันแบบตัวมันใหญ่ทุกคนน่ะ จริง บัตเอ็มเคเหรอ เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านหรอก ล้อเล่นล้อเล่นคำๆครับคำๆผมคงไม่ไม่ไม่ไปต่อยมันหรอกมันจะไปต่อยมันทำไมล่ะ แล้วเขาบอกออกจากห้องโดน ที่เขาบอกว่าออกจากห้องโดนปัดตกรอบก็คือตอนที่ยังไม่มีห้องซ้อมครับพอมีห้องซ้อมแล้วมันก็อยู่ออกจากห้องได้ครับ อร่อยอร่อยอร่อย ถามว่าออกจากห้องได้ไหม ก็ออกจากห้องได้นะแต่ว่าห้ามแวะที่อื่นห้ามแวะ ห้ามแวะที่ มินิมาร์ทหรือห้ามออกไปข้างนอกคือออกจากห้องอะเลี้ยวเข้าห้องซ้อมเท่านั้นห้ามแวะห้องใครห้ามเจอห้องใคร เอ เอส เอ็ม อาร์ เหรอ อืมพี่ก็เพิ่มน้ำหนักดิพี่ก็อยากเพิ่มอยู่น้องชาย พี่ทุกวันนี้พี่กินกินกินเยอะมากนะแต่มันไม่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 อ้วนอ่ะให้พี่ทำไงอะน้อง ริวตึงป่ะครับก็ตึงนะปิงประมาณสิบครับสิบห้ายี่สิบ มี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 พวกพี่ฟิล์มพี่ต้องพี่โจ๊กจัดการเรื่องหาทีมซ้อมเมื่อไหร่มีเห็นมีทีมด้วยนะ ใช่เห็นมีทีมด้วยครับแต่ว่า ต้องรอดูกัน ต้องรอดูกัน toxic บ้า rank EU โอ้โห ถามว่า toxic ไหม ผมกดไปเกมแรกคนเดียวเกมแรกนะไม่มี rank EU โหดไหมพี่ก็ยังไม่โหดเท่าไหร่ครับเพราะว่ายังไม่เจอพวก Radiant นะผมเจอแค่ Im หนึ่ง Im สอง Im สามเองแบบธรรมดายังชิวๆอยู่ ผมกดไปเกมแรก พี่ตากดเกมแรกพี่บาสกดเกมแรกผมกดเข้าไปเวลหนึ่งของแม่งมีทุกอย่างเลยรหัสอ่ะอืมแบบยืน act หล่อเลยอะเวลหนึ่งนะรหัสผมเวลหนึ่งนะ deathmatch เวลหนึ่งอะแต่ของไม่มีทุกอย่างมี point ให้เป็นหมื่นผมก็อัพแม่งเลยเปิดเปิดห้องซ้อมแม่งกดอัพของรัวเลยกด rank เข้าไปเกมแรก คน EU แบบตอนแรกมาแบบแม่งทักผมว่า Hello man where you from โอ้โห ผมแบบเฮียคน EU แม่งเป็นมิตรจังวะ เออว่ะแม่งแม่งเป็นมิตรมากเลยนะผมก็ oh hello I'm I'm from German man where you from ผมก็ถามมันไป มันก็บอกโอ้ I'm from ที่อะไรสักอย่างอ่ะประเทศมันบอกว่ามันอยู่เยอรมันเหมือนกันอ่ะแต่มันอยู่ในอีกคนละประเทศหนึ่งอ่ะ อีกคนละประเทศมันไม่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งเสร็จแล้วใช่ปะเออก็เล่นเล่นกันไปแม่งงงพอแม่งกดเลือกตัวเสร็จเข้าหน้าเกมแม่งเห็นเวลผมเวลหนึ่งแม่งถาม hey bro why why you only level one how how you play competitive มันก็พูดประมาณว่าเล่น rank ได้ไงในเมื่อเวลหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเออผมก็บอก oh I don't know man I'm just playing here I don't know man I can I can play ผมก็บอกผมไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ผมก็กดแล้วเล่นได้ อะไรประมาณนี้ผมปิดชื่อนะปิดชื่อครับ Sentinel stream ในห้องซ้อมอ่ะนะ เฮ้ย ทีมงานไทยใช่เหรอแดบ stream ด้วยเหรอ ลูก จี เอ็ม มะเนี่ยเฮีย งงว่ะ เป็นกำลังใจให้อุ้ยผมอ่านไม่ทันผมขอบคุณมากนะที่เขียนมายาวๆเมื่อกี้ ผมเห็นผมเห็นอยู่ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเฮ้ยเขา stream ได้ด้วยเหรอ งงว่ะ แล้วคือผมถามเขาย้ำอีกนะหลังจากเข้าห้องได้ผมถามว่าต้อง stream ได้ไหมครับเขาบอกกด stream ยังเหมือนเดิมครับยัง stream ไม่ได้แปลกๆละ นั่นดิทำไมเทน stream ได้ หรือว่า หรือว่าเขาเขามีมีอันใหม่มาแล้วผมก็ยังไม่รู้นะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไก่โคตรอร่อยเลย มา stream ยกตี้เลยเหรอ มีคอนเทนต์ไหมวันนี้ยังไม่มีครับมีแต่กดแรงมาเจอพวก EU ดิ อืมหลังจากเดี๋ยวผมเล่าต่อ หรือมันต้องรอให้กักตัวครบหรอใช่ครับพี่ผักคือที่เขาบอกว่า stream ได้คือต้องกักตัวครบ ห้าวันหรือหกวันนี่แหละถึง stream ได้แต่ไม่รู้ว่า Sentinel เขากักตัวครบหรือยัง นี่ไง มาละ จอนนี่ duelist ตัวเปิดของกูมาอีกแล้วพิมพ์ในไลน์ละทำไมเขา stream ได้อะครับพี่มันไม่แฟร์เลยอะ <laughs> ชื่อชื่อไลน์จอนนี่ด้วยนะนี่เท่ด้วย พิมพ์ในช่องกลุ่มละ ทำไมเขา stream ได้อะครับพี่มันไม่แฟร์เลย ที่เขาบอกสักครู่นะครับสักครู่นะครับน้องแป๊บนึงนะ เอาละ <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงมาละ เหมือนจะเจอคอนเทนต์ละ เทนต์มาแล้วเออหลังจากผมกดไปนะใช่ปะมันบอกมันถามว่ามันมันมัน มันเห็นผมเวลหนึ่งมันก็เลยถามผมก็บอก I don't know man แล้วก็เล่นไป เล่นไปแล้วที่มันแบบยศประมาณ Diamond มั้งราวแรกผมกดไปสี่หัวแบบตัวละนัดอะโป๊ะปุ้งปุ้งปุ้ง ไอ้เหี้ยทีมเราช็อกทีมผมช็อกบอกโอ้ you so good man you very good man ไอ้เหี้ยทีมตรงข้ามพิมพ์มา you motherfucker you hacking piece of shit ใจหายเลยผมเพิ่งชมว่าเฮ้ย EU ทำไมมันเป็นกันเองจังวะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนเรายังแบบเป็น friendly อยู่เพื่อนเรายัง friendly อยู่ เพื่อนเรายัง friendly อยู่นะเพื่อนเราแบบเข้ามากดมาห้องเดียวกันแม่งถามถามชื่อถามอะไรครบแบบอืมเป็น friendly อยู่อ่ะไม่เป็นไรผมก็เล่นกันต่อไปเฮ้ยผมเกมนะผมกดไปสามสิบกว่าตัวสามสิบห้าหรือหกตัวมั้งแมตช์ เอ็ม วี พี อ่ะแล้วตบมันยับเลยอ่ะแม่งด่าทั้งร้องทั้งเกมเลยแบบด่าหูด่าแบบพ่อตาย get die from covid เหี้ยเต็มเลย มันด่ากันแรงมากเลยนะแล้วเพื่อนเราเพื่อนผม ผมโคตรรู้สึกดีเพื่อนผมช่วยปกป้องเว้ยกดไมค์คุยกับผมกดไมค์คุยกับผมดีมาก bro you don't care enemy ไม่ต้องไปแคร์มัน I trust you man you pro player I I trust you เออผมก็เฮียรู้สึกดีละเพื่อนแม่ง เพื่อนแม่งแบบให้กำลังใจไอ้ทีแม่งก็ด่าพ่อด่าแม่ไม่หยุดสักพักก่อนจบเกมใช่ปะก่อนจบเกม ไอ้เพื่อนคนนั้นเชมเบอร์กูจำมันได้แม่นเชมเบอร์ทีมผมหลังที่มันชวนผมคุย ก่อนจบเกม สิบสอง ต่อ สอง มั้ง หรืออะไรสักอย่างอ่ะ แม่งพิมพ์ทีมตรงข้าม Hello guy, I think this guy fucking cheating cheating bro, trust me, I I watch his camera, he cheating. ผมฮะ Hey bro, you you my friend, right? ผมบอกผมก็เปิดไมค์ Hey bro, you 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 my friend? แม่งบอก you fool มันพูดเฮียมันเรียกเรียกเรียกเฮียอะไรไม่รู้ fucking cheater, hope you die ไอ้เฮียหลังจากนั้นแม่ง report กูทั้งแชทเลยเอากูงงเลยเอ้า เอ้าแต่มันเป็นเพื่อนกูไม่ใช่หรอ เอ้าทำไมทำกันงี้อ่ะ โอ้ความไว้ใจอ่ะมีให้แค่ครั้งเดียวนะ เพื่อนก็เหลี่ยมใส่กูอีกไอ้เฮียทีมตรงข้ามมาพิมพ์มาอีก เหมือนมันรู้มั้งว่าผมเวอร์อยู่เวอร์หรือที่อะไรมันบอกว่าฮ่า you play rank so good, hope you lose on world เจ็บเจ็บมากเจ็บ เจ็บมากเลยอะ โคตรเจ็บอะมันบอกว่า hope you lose on world โอ้โห ด่ากันแรงไป ไอ้ที่มันด่าแรงมากเลยอะ บอกขอให้มึงแพ้ในเวอร์โอ้ยอ่านแล้วหัวใจจะวายเฮีย ผมกดเกมสองเกมสามไป นึกว่าแม่งจะเจอห้องเดียวเกมสองเกมสามผมกดกับพี่บัสพี่ตาลพี่ตาลเดินไปยิงแม่งเป็นขี้ แม่งด่าด่ายับเหมือนเดิมไม่ต่างกัน Die from COVID นี่มาบ่อยมากสงสัยมันเป็นที่ฮิตมั้งตอนเนี้ย Hope you die from COVID ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันทำกันทำไมพูดกันแรงจัง เขาก็ลาเกียรก็โดนเอ้ยแต่ผมไม่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรผมผมชิวๆอยู่ละผมชิวๆอยู่ละ แม่งเอ้ย ก็ผมงงว่าทำไม Sentinel ถึง stream ได้นะผมก็ไม่แน่ใจนะ พี่ตาลถามไปไม่รู้เขาตอบหรือยังเนี่ย ไหนดูดิเขาตอบยังผมดูให้ เขายังไม่ตอบ ผมเปิดแชทไปใช่ป่ะเขาไม่ตอบพี่ตาลแม่งมีพิมพ์แท็กด้วยนะ แท็กชื่อไลน์เขาอะพี่ครับพี่ครับ อารมณ์แบบเคยดู Squid Game ป่ะ พี่ครับหลังจากไออารีอารีมันค้ำค้ำไปเจอแต่หินอะ พี่ครับ พี่ อะไรประมาณนี้ พี่ต้องเห็นในแชทต้องเห็นในแชท พี่ครับ แต่เขา stream ได้เพราะอะไรอะ อุ๊ย อะไรวะอุ๊ยอะไร อุ๊ยอะไรวะ พี่ตามพิมพ์ว่าอะไร ไหน แค่แอปฟูซี่เอ้าเอามาได้ไงอ่ะ อันนี้มาได้ไงเนี่ย อันนี้พี่ตาลตัวจริงปะเนี่ย โดนผีฝรั่งเอาเหรอ ตอนแรกอยู่ที่ไทยโดนผีฝรั่งขึ้นให้ไอ้โดนผีไทยขึ้นให้ รอบนี้โดนผีฝรั่งผมว่า น่าจะน่าจะน่าจะเสร็จแล้วล่ะ น่าจะน่าจะมีแบบน้ำออกมาด้วยดูจากทรงละ สู่ stream ได้ไหมอะครับน่าต้องรอครับไทยวอล์กตีหลีด้วยโอ้โห น้องชายทำไมเอากันอย่างนั้นเลยล่ะ แต่เดี๋ยวมีครับถ่ายวอล์กเดี๋ยวเดินเข้าไปห้องเซนพวกมึงรอดู ที่พี่ตาหาหามั่ววะเนี่ย ไหนพี่ตาเข้าไปดูดิ เข้าไปแกล้งๆเข้าไปให้หน่อยดิ อ่ะผมให้ผมให้ร้อยยูโรแบบพี่เปิดประตูเข้าห้องเซนไปนะฟัง ผมให้ร้อยยูโรพี่เปิดประตูเข้าห้องเซนทีเนียไป บอกว่า you guys get the fuck out of here I'm John Olsen number one in Southeast Asia and Thailand พูดไป พูดคำนี้ เปิดไปให้บ้า get the fuck out of here I'm John Olsen number one in Thailand and Southeast Asia ฮันยองฮันเซโยด้วย ถ่ายมาด้วยนะ ถ่ายคลิปมาด้วย ให้เลยร้อยยูโรร้อยยูโรนะสำหรับการกระทำนี้ถ่ายคลิปมาด้วยนะ เขาบอกว่า มาแล้วครับ มาละ เขาบอกว่า stream ได้ครับ แต่แบบไม่เปิดกล้องแล้วก็ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรวะ ได้แค่สามคนครับในแคมป์นึกออกปะ stream ไม่ใช่ในแคมป์นี่ในห้องซ้อมมาได้แค่สามคน ไม่เกินสามคน stream ได้แบบไม่เปิดกล้อง ซึ่ง แค่ผมเล่นธรรมดา เอฟ พี เอส ก็สองร้อยถ้า stream น่าจะประมาณร้อยหนึ่ง ฟังไม่ออกพูดอะไร อืม you think you who อ่ะ โดนเนื้อคนลือไปเหรอทำไมต้องสามคนวะ ผมก็ไม่รู้อะพี่บาทพี่จอมพี่ลำผมอาจจะไม่ stream นะผม ผมว่ามัน lag แน่ๆเลย ผมคิดว่ามัน lag อะครับ ผมคิดว่านะ แต่อาจจะมา stream ดึกๆครับ แต่เดี๋ยวรอดูก่อน ถ้า เอ พี เอส ดีๆผม ผมน่า stream อยู่แต่ผมคิดว่ามัน lag ครับ สวัสดีครับเจเจพี่ตากินข้าวหมดยังพร้อมไปยังเนี่ย ผมพร้อมไปแล้วเนี่ย
그냥 do it. Don't stop the music. 왜 멈춰 있어? 춤추듯 돌아가. Life is a party so.